นิทานเรื่องลมกับพระอาทิตย์ การครั้งหนึ่งลมแรงกับพระอาทิตย์กำลังโต้เถียงกันบนท้องฟ้า ลมพูดเสียงดังว่าข้าแข็งแกร่งที่สุดในโลกไม่มีสิ่งใดต้านพลังข้าได้พระอาทิตย์เพียงยิ้มอ่อนๆแล้วตอบว่า แต่บางครั้งความอบอุ่นก็มีพลังมากกว่าความรุนแรง ทั้งสองตกลงที่จะทดสอบกัน พวกเขาเห็นนักเดินทางคนหนึ่งกำลังเดินไปตามถนนสวมเสื้อคลุมหนา ใครทำให้ชายคนนั้นถอดเสื้อคลุมได้จะเป็นผู้ชนะ ลมประกาศ ลมเริ่มก่อนมันพัดแรงจนต้นไม้โอนเอ็นใบไม้ปลิวกระจาย นักเดินทางยิ่งกอดเสื้อคลุมแน่นขึ้น ลมไม่ยอมแพ้พัดแรงขึ้นจนฝุ่นตลบแต่ชายคนนั้นกลับยิ่งห่อหุ้มตัวเอง เมื่อถึงตาพระอาทิตย์มันส่องแสงอบอุ่นลงมาช้าๆ อากาศค่อยๆนุ่มนวลและสบาย นักเดินทางเริ่มรู้สึกร้อนขึ้นทีละนิดและในที่สุดก็ถอดเสื้อคลุมออกด้วยรอยยิ้ม ลมถอนหายใจยอมรับความจริง พระอาทิตย์พูดเบาๆว่าความอ่อนโยนสามารถทำในสิ่งที่ความรุนแรงไม่อาจทำได้ ข้อคิด เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความอ่อนโยนและเมตตาบางครั้งมีพลังมากกว่าความแข็งกร้าว นิทานเรื่องหนูกับกบ การครั้งหนึ่งมีหนูบ้านตัวหนึ่งกับกบที่อาศัยอยู่ริมสระ ทั้งสองบังเอิญพบกันและพูดคุยกันทุกวันจนกลายเป็นเพื่อนกัน กบพูดด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ว่า เจ้าควรมาอยู่กับข้าที่สสิเราจะได้เล่นน้ำด้วยกันทั้งวัน หนูส่ายหัวข้าอยู่บนบกถอนัดกว่าไม่ชอบน้ำหรอก กบไม่ยอมแพ้มันจึงผูกขาหนูไว้กับขาของมันด้วยเถาวัลย์ อย่างนี้เจ้าจะได้ไม่หนีไปไหน มันหัวเราะ หนูตกใจแต่ไม่สามารถแก้เถาวัลย์ออกได้ กบกระโดดลงน้ำทันทีหนูถูกดึงตามไป มันพยายามตะเกียกตะกายสุดแรงแต่ไม่ถนัดจนน้ำเริ่มเข้าปากเข้าจมูก ในที่สุดหนูจมน้ำตายเพราะความดื้อรั้นของกบ ไม่นานนักเหยี่ยวก็บินโฉบลงมาที่สระ มันเห็นหนูที่ผูกติดกับกบลอยอยู่เหนือน้ำ เหยี่ยวจึงคว้าหนูขึ้นไปและกบก็ถูกลากติดไปด้วย กบสิ้นใจไปพร้อมกับเพื่อนที่มันหลอกลวง เรื่องนี้กลายเป็นคำเตือนว่าการคบเพื่อนชั่วอาจนำภัยมาถึงตัวเราเอง เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการคบเพื่อนผิดหรือติดตามผู้ไม่จริงใจอาจนำพาความหายนะมาสู่เรา นิทานเรื่องกวางกับพราน การครั้งหนึ่งมีกวางผู้หนึ่งเดินไปดื่มน้ำที่สใส เมื่อมันก็มองลงไปในน้ำก็เห็นเงาของตัวเองสะท้อนกลับมา มันตื่นตาตื่นใจกับเขาที่งดงามใหญ่โตจนไม่อาจละสายตาได้ แต่เมื่อมองไปที่ขาของตนมันกลับรู้สึกผิดหวัง ขาของเราช่างบางและน่าเกลียด มันพึมพำ ต่างจากเขาอันงดงามที่ใครเห็นก็คงต้องชื่นชม ขณะมันกำลังหลงไหลในเงาของตนเองเสียงดังฟืบก็ดังขึ้น พรานผู้หนึ่งยกคันธนูเล็งมาที่มัน กวางตกใจสุดขีดรีบวิ่งหนีเข้าไปในป่า ขาที่ยาวและผอมของมันกลับช่วยให้วิ่งได้รวดเร็วอย่างเหลือเชื่อ มันเกือบจะหนีพ้นจากการไล่ล่าของพราน แต่เมื่อมันวิ่งผ่านพุ่มไม้หนาทึบเขาของมันกลับติดอยู่ในกิ่งไม้ มันพยายามดิ้นรนแต่ยิ่งดิ้นก็ยิ่งพันกันแน่น พรานจึงวิ่งเข้ามาใกล้ทีละนิด กวางร้องไห้ในใจ แท้จริงแล้วสิ่งที่เราหลงไหลกลับเป็นสิ่งที่ทำร้ายเราเอง ไม่นานมันก็สิ้นใจเพราะความประมาทและความหลงตัวเอง เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าบางครั้งสิ่งที่เราดูถูกกลับเป็นสิ่งที่ช่วยชีวิตเราส่วนสิ่งที่เราภูมิใจเกินไปอาจกลายเป็นภัย นิทานเรื่องลาในหนังสิงโต การครั้งหนึ่งมีลาตัวหนึ่งซึ่งเบื่อที่ถูกมองว่าโง่และอ่อนแอ วันหนึ่งมันบังเอิญเจอหนังสิงโตที่ถูกทิ้งไว้ในป่า ดวงตาของมันเป็นประกายถ้าข้าใส่นี่ทุกคนต้องกลัวข้าแน่ๆมันจึงเอาหนังสิงโตคลุมตัวแล้วเดินออกมาอย่างสง่างาม เมื่อสัตว์อื่นเห็นต่างก็ตกใจและวิ่งหนีกระเจิง ลาหัวเราะในใจและคิดว่าตนเองยิ่งใหญ่กว่าใคร หลายวันผ่านไปมันใช้ชีวิตอยู่ในคราบสิงโต ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้แม้แต่วัวควายหรือแพะที่เคยหัวเราะเยาะมัน มันเพลิดเพลินกับการหลอกลวงนี้อย่างยิ่ง แต่วันหนึ่งขณะมันกำลังเดินอวดมันก็เปิดปากร้องออกมา เสียงที่ดังไม่ใช่คำรามของสิงโตแต่เป็นเสียงร้องแหบของลา ทันใดนั้นสัตว์ทั้งหลายรู้ความจริงและหัวเราะเยาะมันเสียงดัง เมื่อพรานในป่าผ่านมาเห็นเขาก็หัวเราะแล้วพูดว่า ถ้าเจ้าไม่อ้าปากเจ้าคงทำให้คนทั้งป่าหลงเชื่อได้อีกนาน ลาน้อยได้แต่ก้มหน้าอับอายและรู้ว่าความจริงไม่มีวันปกปิดได้ตลอดไป ข้อคิด เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการปลอมแปลงอาจทำให้หลอกคนได้ชั่วคราวแต่ความจริงย่อมเปิดเผยเสมอ นิทานเรื่องอีกากับงู การครั้งหนึ่งมีอีกาคู่หนึ่งอาศัยอยู่บนต้นไม้ใหญ่ พวกมันสร้างรังอย่างอบอุ่นและเฝ้ารอวันที่ลูกๆของพวกมันจะฟักออกมา แต่ทุกครั้งที่ไข่ใกล้จะฟักงูร้ายที่อยู่ใต้ต้นไม้ก็มาขโมยกินไข่ไปหมด อีกาทั้งสองเสียใจนักแต่ยังไม่รู้จะทำอย่างไร วันหนึ่งอีกาตัวผู้คิดอุบายขึ้นมาได้ มันบินไปยังบ้านของชาวบ้านที่มั่งคั่ง มันหยิบกำไลทองที่วางอยู่แล้วบินกลับไปที่รัง เมื่อชาวบ้านเห็นอีกาบินไปพร้อมกับกำไลทองก็รีบวิ่งตามไป อีกาตั้งใจบินไปทิ้งกำไลไว้ใกล้โพรงงู เมื่อชาวบ้านมาถึงพวกเขาเห็นกำไลอยู่หน้ารังงูจึงขุดโพรงเพื่อนำมันกลับคืน ทันใดนั้นงูก็ถูกฆ่าและจับออกมา ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาอีกาจึงสามารถเลี้ยงลูกน้อยได้อย่างปลอดภัย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าปัญญาและไหวพริบสามารถเอาชนะพละกำลังได้ นิทานเรื่อง สุนัขกับระฆัง การครั้งหนึ่งมีสุนัขตัวหนึ่งชอบวิ่งเข้าไปกัดทำร้ายสัตว์อื่นในหมู่บ้าน เจ้าของรู้สึกเหนื่อยใจจึงคิดหาวิธีเตือนผู้คนให้ระวัง เขาจึงผูกระฆังไว้ที่คอสุนัขตัวนั้น ทันทีที่สุนัขวิ่งไปไหนเสียงกระดิ่งก็ดังกริ๊งกริ๊ง ทุกคนได้ยินก็รีบหลีกทางทำให้ไม่มีใครถูกกัดอีก แต่สุนัขกลับเข้าใจไปเองว่าระฆังนี้คือเครื่องประดับแสนสง่า มันเดินเชิดหน้าอวดไปทั่วหมู่บ้าน ดูข้าสิ ข้าเป็นสุนัขที่พิเศษที่สุดใครๆก็ได้ยินเสียงข้า มันรู้สึกภาคภูมิใจโดยไม่เข้าใจความจริง ในที่สุดสุนัขตัวหนึ่งที่อายุมากกว่าเดินเข้ามาและพูดว่า เจ้าโง่เอ๋ยระฆังที่คอเจ้าไม่ใช่เครื่องยกย่อง แต่มันคือเครื่องหมายเตือนว่าเจ้าคือภัยต่อผู้อื่นต่างหาก สุนัขจึงตระหนักว่าการอวดในสิ่งที่เป็นตราบาปไม่ใช่สิ่งน่าภูมิใจเลย ข้อคิด เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าไม่ควรภาคภูมิใจในสิ่งที่เป็นตราบาปของตนเอง